ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
แล้วไปกดตอนกี่โมงครับที่ว่าเจอยาบ้า
ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะอ๋อพอดีไปสมัครพร้อมเพย์แฟนที่ธนาคารนะคะใส่ว่ามันห่อสีอะไรฟ้าๆ
อืม
ก็เลยขอเคาะดูแล้วก็เปิดดูค่ะดีเห็นเป็นยาบ้าค่ะ
ตอนที่เราเจอครั้งแรกเป็นยังไงฮะรู้สึกไง
ตกใจค่ะพี่
อืม
อะไรมันไม่น่าจะลืมไว้เหมือนประมาณว่ายังไงอะ
อืมอืม
มาวางไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วให้คนอื่นมาเอาก็ไม่แน่ใจไงพี่
อืม
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเพราะว่าสักพัก
วางวางอยู่ตรงนี้
อืม
ตำแหน่งตรงนี้ มาดูแล้วก็แจ้งทางตำรวจ ตอนนี้รอทางตำรวจทำหนังสือมาขอครับ
คิดว่าจะเป็นของใครมาลืมไว้ไหม
ไม่น่าลืม สามเดือนเก้า เร่งให้
อืม
นี่ของยังไม่มีนะตอนนี้คือของยังไม่หล่น
อืม
เนี่ยหล่นแล้ว
อ๋อหล่นละ
เนี่ยหล่นแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้ดูมุมเดี๋ยวจะสโลว์ให้ ปั๊บ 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 หล่นแล้วของเห็นไหมกำลังลงนะ แปะ
อ๋อ
ก็คือ
นี่คือห้าโมง
น้องน้องคนนี้ น้องคนนี้น่าพี่น่าจะรู้จักอ่ะเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
มันเก็บขึ้นมาเนี่ยเดินมา
อ๋อ
มันเดินขึ้นมาเนี่ย
ผู้หญิงไหมเหรอ
อืม
มันอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่ เดินเข้ามาจะกด เอ ที เอ็ม
อันนี้ยังอยู่ใช่ไหม
น่าจะอยู่เนี่ยน้องคนนี้มาอันนี้พี่น่าจะรู้จักมันอ่ะ เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยรู้จักอยู่มั้ง
อยู่เทศบาลอะไรคนนี้ใคร
ไม่ใช่ไอ้นี่สติไม่ค่อยดีมันขับรถไปทั่ว
ไม่ใช่ อ๋อ
มันก็มาแกะ
แกะแล้วก็วางไว้อะ
นี่มุมเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนนั่งดูนะสอน มัน
ใช่ครับ
เสื้อมันเป็นเสื้อกันลมอะพี่เสื้อกันลมสีเสื้อ
แล้วรองเท้าเห็นรองเท้าไหม
เขาแตะ
มีสามสองจริงไหม
เดี๋ยวแป๊บนะ นี่นี่คนนี้
ไม่ได้
นี่นี่คนนี้
มันมองไม่เห็น
อืมอันนี้อันนี้เราถ่ายในของแบงค์ใช่ไหมแต่เราคัด
ที่ที่มา ใช่ครับนี่มันมาทำหล่นตัวนี้นั่งรอ
ไม่รู้กี่จิกเหมือนกัน สามสองครับอันนี้สามสอง